ซาบีดาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพิษณุโลก ด้านสทนชเตือน สิบสาม จังหวัดภาคใต้รับมือฝนตกหนัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะปัจจุบันยังมีพื้นที่ประสบอุทกภัย สิบหก จังหวัดนะคะ โดยพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยายังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เนื่องจากกรมชลประทานได้ปรับการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท เพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำในแม่น้ำตอนบนที่ไหลลงมา และปริมาณฝนที่ตกเพิ่มขึ้นค่ะ นอกจากนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช ได้แจ้งเตือนพื้นที่ สิบสาม จังหวัดภาคใต้ รับมือผลกระทบจากฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ เตรียมความพร้อมรับมืออย่างใกล้ชิด และแจ้งเตือนประชาชนอย่างทันท่วงทีค่ะขณะที่รัฐบาลยังคงติดตามการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัย ที่อำเภอบางระกำและบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะพร้อมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะ จะก้าวผ่านวิกฤตอุทกภัยนี้ไปด้วยกัน และระบุว่าจะเดินหน้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยโดยใช้ทุนทางวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นเป็นพลังขับเคลื่อน ส่วนการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ครัวเรือนละ เก้าพัน บาท จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ